สวัสดีครับวันนี้กับผม Top สิบ KB-Auto นะครับกลับมาเริ่มอาทิตย์ใหม่กับรถที่โคตรจะสวยและก็โคตรจะดูดีอย่าง TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด โฟร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเอง รถคันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นรถที่เราเนี่ยไปซื้อจากเจ้าของมาเลยนะครับเป็นรถมือแรกออกจากห้างนะครับแล้วก็เป็นรถที่จดในนามบริษัทนะครับต้องบอกได้เลยนะว่าใช้มาแล้วทั้งหมด สี่ ปีไม่ใช้ไปแล้ว สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับ สี่ ปีเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะน้อยมากนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด แท้นั่นเอง สภาพข้างในเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าดูดีแน่นอนข้างในเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์นะเบาะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานสีน้ำตาลแค่เกริ่นก่อนแล้วกันว่ามันมีกลิ่นไอแล้วก็ความดูดีแค่ไหนนะครับเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยราคาเนี่ยแรงใช้ได้นะครับหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับแต่เวลาผ่านไปแล้วตอนนี้ในเต็นท์ของเรานะครับผมขอปล่อยไปเลยหนึ่งล้านสามหมื่นบาทเท่านั้นนะครับราคาค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับราคานี้สำหรับรถที่ใช้ไปแล้ว สี่ ปีแลกกับไมล์ที่ใช้มาน้อยมากนะครับ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นจัดว่าดูดีนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับไฟเนี่ยจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สวยแบบสไตล์ Fortuner นั่นเองแล้วก็ไฟด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยสีฟ้าๆนะครับตอนที่ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับจะเป็นไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่อนข้างให้ความสวยงามดูดีสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกอยู่สองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าที่ครอบโครเมียม ดูดีนะทำให้รถดูเด่นเพราะว่ารถเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนั่นเองถึงสองฝั่งเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับดีไซน์เป็นดีไซน์แนวนอนนะครับแล้วก็เป็นสีโครเมียมของตัว Fortuner นั่นเองนะฮะคิ้วซุ้มล้อนะฮะยังสภาพดีอยู่เป็นสีดำแต่ก็มี เขาเรียกว่าผ่านสภาพการใช้งานมาแล้วมีร่องรอยเหมือนโดนแดดกัดสีออกเริ่มจางๆนิดนึงนะฮะแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเองส่วนดีไซน์ของมันเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมผสมสีเทานะครับค่อนข้างให้ความดูดีอยู่แล้วเดิมๆเนี่ยก็ดูดีอยู่แล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางของ Bridgestone นะครับยังมีเนื้อยางที่ต้องจัดว่าค่อนข้างที่จะแน่นนะครับใช้ได้ต่อสบายๆเลยนะครับแล้วก็กระจกนะครับจะมีไฟเลี้ยวกระจกจะเป็นสีดำกับตัวรถนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยจะไล่ไล่เขาเรียกไล่สีหน่อยไม่ใช่สีดำล้วนเลยจะเป็นสีออกเทาๆตัดก็คือตัดกับตัวรถนิดนึงไล่มาแล้วก็มีไฟเลี้ยวนั่นเองนะฮะบันไดด้านข้างสภาพสวยงามลงแว็กให้แล้วเรียบร้อยดูดีแน่นอนนะครับทั้งสองฝั่งแต่ก็มีสภาพการใช้งานมาแล้วเล็กน้อยนะฮะ ที่จับนะฮะจะเป็น Smart Key นะครับก็คือสามารถถือกุญแจนะครับแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็เข้าไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคนขับ หรือว่าทางด้านผู้โดยสารนะครับส่วนที่จับเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสี่ฝั่งเลยนะฮะกันศาสตร์สภาพยังดูดีนะครับกันศาสตร์เนี่ยจะเป็นสีดำเดิมๆจากตัวรถเลยนะฮะ แล้วก็คือร่องรอยมันมีร่องรอยการใช้งานอยู่แล้วรถสี่ปีแต่ว่าคือสภาพเนี่ยผมบอกว่าสภาพมันยังโอเคดูดีนะครับ roof rail ด้านบนนะครับจะเป็นสีเทานะครับก็ให้ความดูดีนะครับแต่ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าตัวปกตินะผมรู้สึกว่าปกติ roof rail มันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมแต่ roof rail ตัวนี้เนี่ยจะเล็กๆนะฮะโอเคก็ ดูดี เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังของเจ้าตัว FORTUNER กันดีกว่านะครับไฟเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวดูดีนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแผ่นโครเมียมยาวมาเลยมีโลโก้ FORTUNER นะฮะตรงนี้โลโก้ Toyota ปกติที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะฮะที่รับสัญญาณข้างบนเป็นครีบฉลามสีดำสีเดิมๆสีเดียวกับเจ้าตัวรถนั่นเอง ด้านล่างเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าน่าทึ่งเพราะว่ามี parking sensor เข้ามาซึ่งปกติรุ่นนี้แล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะไม่มี parking sensor นะเจ้าของเก่าแต่งมาเพิ่มนั่นเองก็ดูดีมีกล้องหลังอยู่แล้วถอยก็ปลอดภัยแล้วก็มี parking sensor ด้วยถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย body ของมันใหญ่อยู่แล้ว FORTUNER ยังไงก็เพิ่มความปลอดภัยไปในตัวนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาเปิดหลังกันดีกว่า โลโก้ตรงนู้นก็คือ สองจุดแปด เป็นสีโครเมียมอันนี้โลโก้ Sigma โฟร์ นะฮะขับสี่นั่นเองมาเดี๋ยวเราเปิดหลังดีกว่า ที่เปิดเนี่ยก็เป็นประตูไฟฟ้านะประตูด้านหลังเนี่ย นี่ จัดว่าดูดีด้านหลังเหมือนเดิมถ้าไม่มีคนนั่งอ่ะก็มีพื้นที่สำหรับนั่งหรือวางของเก็บของได้เยอะนะฮะด้านหลังตรงนี้ก็โอเคมีพื้นที่เก็บของปกตินะ FORTUNER แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะฮะ ประมาณนี้เลยด้านหลังโอเคพื้นที่กลิ่นกลิ่นกลิ่นใหม่มาก ต้องกราบขออภัยนะฮะที่ขึ้นมาเหยียบตรงราวบันไดทำให้มีรอยรองเท้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่โฉมใหม่ดูดีแน่นอนนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในของ FORTUNER นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับคอนโซลด้านข้างนะครับจะเป็นสีดำนะครับข้างบนเนี่ยแล้วก็มีแผ่นโครเมียมเป็นตรงใกล้ๆที่จับนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนังเป็นสีออกน้ำตาลหรือว่าสีออกชาเย็นนะครับ คือสีดูน่ากินเลยนะครับแล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานั่นเอง ก็ดูเรียบๆสบายๆนะครับมีที่เปิดกระจก เป็น พลาสติกสีดำ มีลำโพงเล็กตัวจิ๋วนะแล้วก็ลำโพงใหญ่ตัวล่างเดิมๆจากโรงงานนะฮะ รถคันนี้เนี่ยเบาะข้างในเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะแล้วแต่คนชอบเลยหรือว่าสีชาเย็นนั่นเองก็คือ ทางเบาะคนขับเบาะผู้โดยสารด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสีเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็สำหรับด้านคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับแต่สำหรับผู้โดยสารเนี่ยน้อยหน่อยเป็นแมนนวลแล้วปรับเองแล้วกันตามใจชอบนะครับแล้วก็แอร์นะครับของตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแต่ว่าแยกซ้ายขวาไม่ได้นะครับแล้วก็จอเป็นจอ ดี วี ดี เจ็ด นิ้วเชื่อมบลูทูธ ยู เอส บี นะครับแล้วก็เป็นจอที่ touch screen ได้มีระบบนำทางอย่าง Navigator นะฮะกล้องหลังก็ค่อนข้างชัดถือว่าสะดวกในการถอยเข้าซองแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยต้องใหม่มากยังดูดีอยู่เลยนะฮะตรงกลางเนี่ยสามารถแบบกดปุ่มออกมาเพื่อแบบว่าทำให้ที่ใส่น้ำเนี่ยมันเปิดออกมาอย่างนี้ได้ด้วยดูดีเป็นกิมมิคเล็กๆเท่ๆนะฮะเอาไว้วางน้ำแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็กดกดเข้าไปทีนึงแล้วก็ดึงออกมาวางน้ำได้ปกติเหมือนตัวปกติของ Fortuner เลยนะฮะพวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function Cruise Control นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนลายไม้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงก้านเนี่ยจะมีสีโครเมียมนะให้ความรู้สึกดูดีนะครับแล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น Paddle Shift นะครับไว้ปรับเกียร์เวลาเราจะขึ้นเขาหรือว่าลงเขาหรือว่าเราอยากจะเล่นเกียร์ Paddle Shift ก็ปรับได้นะครับดูดีนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ปกติเป็นเกียร์หก speed นั่นเองนะฮะไม่ใช้มาแล้วนะครับ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับรถที่ใช้ไปแล้ว สี่ ปีเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับใครที่อยากได้ต้องรีบๆนะผมบอกเลยนะว่าแป๊บเดียวไม่แน่คันนี้อาจจะมีคนมาจองแล้วนะฮะรถคันนี้นะครับดีมากนะครับมีโหมด Eco Mode นะฮะไว้ประหยัดน้ำมันเราเลือกขับได้แล้วก็มีโหมด Power นะครับเป็นโหมดที่เอาไว้แบบใช้เฉพาะความแรงโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยมัน โฟร์ ดับเบิลยู ดี ใช่ไหมก็คือขับสี่แต่ว่าที่ดีเลยก็คือมันสามารถปรับเป็นขับสองได้ด้วยนะฮะดูดีจริงๆนะฮะ แล้วก็ตัวสตาร์ทเนี่ยจะเป็น Push Start แล้วก็ด้านหลังนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นนะครับมีแอร์ครบแน่นอนปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากจะเปิดด้านหลังโดยการใช้รีโมทกดนะครับเราสามารถกดเปิดด้านหลังเพราะว่ามันเป็นระบบเปิดประตูไฟฟ้านั่นเองกดเปิดได้ที่บริเวณคอนโซลด้านหน้าของคนขับนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Fortuner สองจุดแปด กันดีกว่านะครับเครื่องยนต์ก็คือ สองจุดแปด หรือ สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเอง แล้วก็มีแรงม้าเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็มีแรงบิดเนี่ยถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกว่ามีอัตราการเร่งเครื่องที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งที่ค่อนข้างที่จะจัดว่าแรงจริงๆ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี หรือขับ สี่ นะย้ำอีกทีนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นตอนที่ออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ยังไงนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจของเรานะครับ KB-Auto นะครับขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพครับติดต่อได้เข้ามาที่เพจ Facebook นะครับก็ inbox เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวทางเซลล์ของเราจะคอยตอบแล้วกันนะครับเพจของเราเนี่ยมีทั้ง YouTube Facebook นะครับแล้วก็มี Line แอดด้วย Line แอดนะครับเพียงแค่คุณพิมพ์แค่ว่า @kbauto นะครับคุณก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง วิดีโอนะครับ detail ต่างๆ หรือประวัติของเจ้าตัวรถแต่ละคันที่แตกต่างกันนะครับ มีรถให้คุณดูเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ของเรานะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า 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 นั่นเองนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดนะครับยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่เต็นท์ของเรานะครับมีการฉีดฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงแน่นอน แล้วก็ตอนนี้นะครับที่เต็นท์ของเรานะครับมีบริการนะครับนำรถไปให้คุณลูกค้าดูนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับเพียงแค่คุณ inbox เข้ามา เราก็จะนำรถไปให้คุณลูกค้าดูนะครับมีหลายรุ่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรอย่างนี้มี Benz ด้วยอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็ถ้าคุณลูกค้านะครับซื้อรถกับเรานะครับเรามีบริการนำรถไปส่งคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับเราไปส่งแน่นอนนะครับปลอดภัยหายห่วงเลยนะฮะช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับใครที่บอกว่ามาจากการดูจากเพจ Facebook นะครับหรือมาจากการดูจากเพจ YouTube นะครับเรามีเติมน้ำมันนะครับให้เต็มถังฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีขัดเคลือบสีอีกหนึ่งครั้งนะครับทั่วคันเลยรับรองได้รถใหม่ๆออกไปใช้แน่นอนนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาดูรถจริงๆ อยากจะมาดูร่องรอยของเจ้าตัวรถว่ามันมีรอยอะไรกันบ้างนะครับหรือว่าสภาพเป็นไงหรืออยากจะมา test ได้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับที่เต็นท์ KB-Auto นะครับอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับเพียงแค่คุณ search ใน Google Map ก็ได้ว่า KB-Auto ก็จะเข้ามาง่ายๆ เดินทางสบายๆ เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันทั่วถึงตลอดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.